บทที่ ยี่สิบ นับจากนี้ไปคุณคือคุณย่าคนเดียวของผม เจียนเย่ได้รับอนุญาตพิเศษจากท่านประธานก็รู้สึกตื่นเต้นอย่างมาก ช่างได้มาง่ายดายอะไรเช่นนี้ เช้าวันนั้นเฉินอวีซูยังคงต้องไปเยี่ยมคุณนายผู้เฒ่า เจียนเย่ก็ติดตามไปด้วยเมื่อกลับมาแล้วเฉินอวีซูก็มีประชุมและเอกสารต้องจัดการ จึงกลับไปที่ห้องทำงานส่วนเจียนเย่ก็ต้องไปหาแม่บ้านจางเพื่อขอกุญแจโกดังตามธรรมชาติ แต่ไม่คาดคิดว่าระหว่างทางจะเจอเทียนเทียน ขอบตาของเทียนเทียนช้ำเป็นรอยเขียวคล้ำ ร่างกายดูอ่อนล้าจนเซไปเซมา เจียนเย่เห็นเธอเดินโซเซจึงเข้าไปช่วยประคองแล้วถามว่าเป็นอะไรไป เทียนเทียนเห็นเขาก็รู้สึกตื่นเต้นเช่นกัน ผู้ช่วยหวาง เธอกุมมือเจียนเย่ไว้แน่นแล้วกล่าวว่า ผู้ช่วยหวางในที่สุดก็หาคุณเจอจนได้ เจียนเย่ขมวดคิ้ว เกิดอะไรขึ้น ก็ ก็ไม่มีอะไรค่ะ เทียนเทียนมองซ้ายมองขวาแล้วพูดเสียงเบา ความจริงแล้วเมื่อวันฉันกลับมาแล้วก็ได้ปรึกษาเรื่องที่คุณบอกกับแฟนแล้ว พวกเราปกติต้องจุดโคมไฟตอนกลางคืน แต่เมื่อคืนไม่ได้จุดถึงแม้จะอันตรายหน่อยแต่เพราะปกติพวกเราแลกของจากห้างสรรพสินค้าด้วยคะแนนมาเยอะ ก็เลยรอดมาได้แต่พวกเราพบว่า เจียนเย่สงสัย พบอะไรเหรอ ก็ ก็พบว่าเมื่อวานเราได้โคมไฟจากชาวบ้านใช่ไหมคะ เสียงของเทียนเทียนสั่น คนที่เดินเตร่ไปมาอยู่หน้าห้องเมื่อคืน คือชาวบ้านพวกนั้นเองค่ะ เธอไม่มีวันลืม ฉากที่เห็นเมื่อคืนที่สาวห้องข้างๆยืมโคมไฟจากแม่ไม้หลีเมื่อก่อนเพราะเธอจุดโคมไฟทุกครั้งที่โคมไฟลุกไหม้เธอก็จะหลับไปแต่เมื่อคืนเธอไม่ได้จุดโคมไฟจึงนอนไม่หลับเธอแอบมองออกไปทางช่องหน้าต่างแล้วเห็นภาพที่เธอคงจะลืมไม่ลงไปตลอดชีวิตร่างที่บิดเบี้ยวร่างหนึ่งเกาะอยู่ที่ช่องประตูห้องตรงข้ามจ้องมองไปยังพี่สาวที่กำลังหลับไหลอยู่บนเตียง เธออดไม่ได้ที่จะส่งเสียงอุทานเบาๆศีรษะของร่างที่บิดเบี้ยวนั้นเกือบจะหมุนกลับมาหนึ่งร้อยแปดสิบองศาผมยาวสยายปกคลุมใบหน้าเล็กน้อยดวงตาของใบหน้าซีดเผือดนั้นกลวงโบจ้องมองมาที่เธอทั้งสองสบตากันมุมปากของร่างนั้นฉีกยิ้มแล้วรีบหมุนตัวบิดเบี้ยวคลานเข้ามา เทียนเทียนตาแดงก่ำแล้วอธิบายให้เจียนเย่ฟังว่าแล้วเธอก็ แล้วฉันก็เลยใช้ไอเทมจากห้างสรรพสินค้าคุณรู้ไหมว่ามันน่ากลัวแค่ไหนเจียนเย่ครุ่นคิดแน่นอนว่าโคมไฟมีปัญหาจริงๆด้วยสินะ ผู้ชมในห้องไลฟ์สดเห็นปฏิกิริยาของเขาก็หัวเราะคุณใช้คนอื่นเป็นหนูทดลองเหรอเนี่ยฉันว่าแล้วทำไมเมื่อวานถึงใจดีนักสตรีมเมอร์ครับผู้หญิงร้องไห้อยู่นะคุณกลับคิดเรื่องนี้เหรอ ผู้ชายซื่อบื้อแบบนี้หมดหวังแล้วเทียนเทียนกล่าวว่าผู้ช่วยหวังทำยังไงดีคะตอนนี้ฉันไม่กล้าหลับตอนกลางคืนแล้ว เจียนเย่กล่าวอย่างจริงจังว่าไม่ต้องกลัวแก้ไขง่ายมาก ดวงตาของเทียนเทียนเป็นประกายแก้ไขยังไงคะผู้ช่วยหวังเป็นผู้ชายที่น่าเชื่อถือที่สุดจริงๆภายใต้สายตาจับจ้องของเทียนเทียนเจียนเย่พูดอย่างเป็นทางการว่าคุณก็นอนตอนกลางวันสิ เทียนเทียน ตอนนี้เจียนเย่ค่อนข้างยุ่งเขาบอกว่า กลางคืนคุณก็คอยระวังให้มากขึ้นหน่อย ตอนนี้ผมมีธุระต้องไปหาแม่บ้านจาง ตอนนี้เทียนเทียนแทบจะเป็นผู้ติดตามตัวเล็กๆของเจียนเย่ไปแล้วก่อนหน้านี้ตอนอยู่ในสนามหญ้าเจียนเย่บอกว่าพวกพี่ต้าวอชายที่มีรอยแผลเป็นที่หน้าอาจจะมีปัญหาเธอก็รู้สึกกลัวเล็กน้อยแต่แฟนของเธอบอกว่าเป็นไปไม่ได้เช้านี้เขาก็ตามพวกพี่ต้าวอขึ้นเขาไปอีกแล้วเมื่อก่อนเธอจะตามไปด้วยแต่เมื่อคืนเธอนอนไม่หลับเลยทั้งคืนแฟนของเธอจึงให้เธอพักผ่อนอยู่ที่บ้าน เธอหลับไปได้ไม่นานก็คิดถึงใบหน้าของแม่ไม่หลีอีกครั้งจนกลัวต้องวิ่งออกมา ผู้ช่วยหวังคุณกำลังจะไปหาเบาะแสเหรอคะเทียนเทียนรวบรวมความกล้าแล้วถามว่าฉันขอตามคุณไปด้วยได้ไหมคะ เจียนเย่มองเธออย่างจริงจังผมกำลังทำงานอยู่จะพาคนจากทีมโบราณคดีไปด้วยได้อย่างไรแบบนี้จะทำให้เจ้านายตั้งคำถามถึงความเป็นมืออาชีพของผมได้นะ เทียนเทียนรีบกล่าวว่าทักษะการ์ดของฉันกำลังจะ reset cooldown แล้วฉันจะให้คุณใช้ฟรีๆเลยค่ะ เจียนเย่แต่เมื่อพูดถึงเรื่องนี้คนที่มีความสามารถจะไม่ถูกตั้งคำถามในที่ใดก็ตามถ้าคุณอยากตามมาก็มาเถอะ เทียนเทียนผู้ชมในห้องไลฟ์สดหัวเราะกันยกใหญ่แต่ก็มีผู้ชมที่ไม่ค่อยพอใจ คนที่กลัวแบบเธอจะมีประโยชน์อะไร อย่าเป็นตัวถ่วงอีกนะใช่แล้วโกดังก็ไม่ได้ใช้การวาร์ปนี่นาเจียนเย่ไม่เห็นความคิดเห็นของผู้ชมในห้องไลฟ์สด เจียนเย่เจอแม่บ้านจางอยู่ด้านหลังห้องครัวเขาเดินเข้าไปหาแล้วกล่าวว่าช่างไม้จะมาซ่อมบ้านผมเห็นว่าห้องเก็บของก็ทรุดโทรมไปตามกาลเวลาท่านประธานเลยให้ผมนำคนไปจัดการคุณช่วยเอากุญแจให้ผมหน่อยได้ไหมครับ เขารู้สึกกังวลเล็กน้อยกลัวว่าแม่บ้านจางจะไม่ให้ความร่วมมือ แต่แม่บ้านจางกลับไม่ลังเลเลยเธอกำลังนั่งต้มยาให้คุณนายผู้เฒ่าอยู่เมื่อได้ยินดังนั้นเธอก็ยื่นกุญแจให้เจียนเย่โดยไม่หันกลับมามองเสียงของเธอช้าและมีลักษณะเฉพาะของไม้ที่ผุพังไปเถอะ เจียนเย่รู้สึกมือสั่นเล็กน้อยเมื่อได้รับกุญแจได้มาแล้วมันคือกุญแจจริงๆ เขาสบตากับเทียนเทียนแล้วหันหลังเดินไปด้านหลัง เทียนเทียนเดินไปพลางพูดไปพลางที่ต้าวอเคยพาเราไปที่โกดังนี้มาก่อนแต่ไม่มีกุญแจเลยเข้าไม่ได้ทีมโบราณคดีของเราพยายามจะใช้การทักษะแต่ที่นี่เหมือนถูกระบบป้องกันไว้การทักษะจึงไม่สามารถเปิดประตูได้ไม่คิดเลยว่ากุญแจจะอยู่ที่แม่บ้านจาง เมื่อเจียนเย่ได้ยินเช่นนั้นเขาก็ยิ่งมั่นใจว่าโกดังนี้ต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่จะผลักดันเนื้อเรื่องสำคัญ เมื่อมาถึงโกดังก็จะเห็นว่าเป็นบ้านขนาดใหญ่ไม่มีหน้าต่างถูกปิดตายทั้งหมดมีเพียงประตูบานใหญ่ทำจากไม้ทาแลกเกอร์ถูกล็อกด้วยกุญแจทองเหลืองเขาเดินไปที่ล็อกแล้วใช้กุญแจในมือเปิดออก เทียนเทียนก็กลั้นหายใจด้วยความคาดหวัง เมื่อประตูถูกขอและก็เปิดออกเจียนเย่ก็เดินเข้าไปในโกดังภายในห้องมืดเพราะไม่มีหน้าต่าง เขาเปิดไฟที่ผนังภายในห้องมีเพียงหลอดไฟสีขาวนวลที่สลัวสลัวชั้นวางไม้เรียงรายเต็มไปด้วยของเก่าของเก่าแจกันเก้าอี้หม้อชามและกล่องเก่าๆที่เก็บเครื่องประดับและอัญมณี เห็นได้ชัดว่าบรรพบุรุษของตระกูลเฉินเคยร่ำรวยมาก่อน ทั้งสองคนเดินสำรวจโกดังจนทั่วแต่ก็ไม่พบอะไรที่มีประโยชน์ ต้องรู้ว่าตอนอยู่ในห้องเก็บเอกสาร เมื่อเข้าไปก็มีคำใบ้ความคืบหน้าของเนื้อเรื่องทันที แต่ที่นี่กลับไม่มีเลย เกิดอะไรขึ้น เจียนเย่ขมวดคิ้วรู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้อง เทียนเทียนก็กล่าวว่าผู้ช่วยหวังฉันว่าที่นี่ก็แค่โกดังธรรมดาธรรมดาไม่น่าจะมีอะไรผิดปกตินะคะ เจียนเย่มองไปรอบๆโกดังดวงตาของเขาสงบแล้วกล่าวอย่างแผ่วเบาว่าการที่ไม่มีอะไรผิดปกติก็คือสิ่งที่ผิดปกติที่สุด เขาพิงประตูขบคิดอยู่ครู่หนึ่ง เขามองไปยังเทียนเทียนที่กำลังค้นหาไปทั่ว แล้วหรี่ตาลงเขาก็เปิดหน้าจอระบบออกมาและแน่นอนช่องภารกิจยังไม่แสดงว่าภารกิจความลับของแม่บ้านจางสำเร็จ มีกุญแจแล้วแท้ๆ เข้าไปในโกดังแล้วแต่ภารกิจยังไม่เสร็จนี่หมายความว่าอย่างไรหมายความว่าเขาไม่ได้กุญแจจริงและยังไม่ได้เข้าไปในโกดังที่แท้จริง เจียนเย่ยืนขึ้นเขาก็เริ่มตรวจพื้นอย่างละเอียด ในฐานะแพทย์นิติเวชเขาเคยผ่านสถานที่เกิดเหตุอาชญากรรมมามากมายและเคยเห็นคดีนับไม่ถ้วนสิ่งแรกที่ตำรวจทำเมื่อเข้าสู่ที่เกิดเหตุนอกจากการตรวจสอบเหยื่อแล้วก็คือการสำรวจสถานที่ พื้นไม้ค่อนข้างเก่าเนื่องจากกาลเวลา เจียนเย่เดินสำรวจอย่างละเอียดสองสามรอบแล้วเงยหน้าขึ้นพูดกับเทียนเทียนว่ายืนอยู่กับที่อย่าขยับ เทียนเทียนได้ยินคำพูดของเขาก็หยุดทันทีเธอเป็นคนที่กลัวจึงรู้สึกหวาดระแวงไปหมดเกิดอะไรขึ้นคะมีอะไรหรือเปล่า เจียนเย่ก้มตัวลงเคาะพื้นแล้วกวักมือเรียกเธอมานี่ลองฟังดูสิ เทียนเทียนก็คุกเข่าลงฟังเจียนเย่เคาะพื้นแล้วถามเธอว่าได้ยินอะไรบ้าง ข้างล่างนี้มันกลวงค่ะ ดวงตาของเทียนเทียนเบิกกว้างเธอฟังอีกสองสามครั้งในที่สุดก็ยืนยันว่าผู้ช่วยหวังฉันเรียนด้านสถาปัตยกรรมฉันกล้ายืนยันว่าข้างใต้ชั้นนี้ต้องมีอีกชั้นหนึ่ง เจียนเย่เลิกคิ้วขึ้นแล้วถามว่าแล้วคุณสามารถหาทางเข้าได้ไหม เทียนเทียนคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วกล่าวว่าถ้าสามารถทำความเข้าใจโครงสร้างของห้องได้ฉันจะลองดูค่ะ เจียนเย่จึงยิ้มถ้าอย่างนั้นก็ลองดูผู้ชมในห้องไลฟ์สดก็รู้สึกซึ้งใจมีคนกล่าวว่า คนที่บอกว่าน้องสาวคนนี้ไม่มีประโยชน์อยู่ไหน ความแตกต่างระหว่างสตรีมเมอร์กับพวกคุณก็คือเขาไม่ดูถูกใครเลย แต่ในด่านเกมสยองขวัญเพื่อนร่วมทีมบางครั้งก็ทรยศได้นะ หวังว่าน้องสาวคนนี้จะยังคงดีแบบนี้ตลอดไป ในห้องเทียนเทียนใช้เวลาค้นหาอยู่พักใหญ่ในที่สุดก็พบแผ่นไม้แผ่นหนึ่งเธอกล่าวว่าผู้ช่วยหวังลองย้ายโต๊ะตัวนี้ออกไปดูหน่อยสิคะ เจียนเย่กับเธอช่วยกันยกโต๊ะไม้อันหนักอึ้งออกไปในที่สุดก็เผยให้เห็นประตูไม้ที่ถูกปิดตายประตูนี้ฝังอยู่ในพื้นและถูกโต๊ะทับไว้แน่นหนาคนทั่วไปไม่มีทางหาเจอแน่นอน เทียนเทียนดีใจเจอแล้วค่ะ แต่เจียนเย่กลับไม่ดีใจนักเขามองไปที่หน้าจอระบบไม่มีปฏิกิริยาถ้าประตูไม่ผิดพลาดก็แสดงว่ากุญแจไม่ถูกต้องนี่ไม่ใช่กุญแจสำหรับประตูพื้น และก็เป็นไปตามคาดเจียนเย่ใช้กุญแจในมือลองไขกุญแจที่พื้นแต่ไม่สามารถเปิดได้ รอยยิ้มของเทียนเทียนแข็งค้างเกิดอะไรขึ้นคะ เจียนเย่ยืนขึ้นผมจะไปหาแม่บ้านจาง ภารกิจนี้ไม่สามารถทำสำเร็จได้ง่ายๆเลยจริงๆเขารู้แล้วระบบจะปล่อยให้ภารกิจง่ายดายขนาดนั้นได้อย่างไรก่อนหน้านี้เขาประมาทไป เจียนเย่เดินผ่านสนามหญ้า เขาพบแม่บ้านจางที่กำลังต้มยาอยู่แล้วก้มตัวลงกล่าวว่าพวกช่างไม้จะมาซ่อมบ้านพวกเราไปสำรวจโกดังชั้นหนึ่งมาแล้วแต่ประตูโกดังชั้นสองเปิดไม่ได้รบกวนคุณช่วยเอากุญแจชั้นสองให้ผมด้วยครับ การกระทำของแม่บ้านจางที่กำลังพัดลมให้เตาต้มยาก็หยุดลงนี่แสดงถึงความประหลาดใจเล็กน้อยเธอค่อยๆเงยหน้าขึ้นมองเจียนเย่แล้วกล่าวว่าไม่มี เจียนเย่ไม่ตื่นตระหนกเพียงแค่กล่าวว่านี่คือคำสั่งของท่านประธานผมแค่ทำตามคำสั่งเจ้านายและไม่อยากสร้างความลำบากให้คุณโปรดอย่าทำให้ผมลำบากเลยผมแค่ทำตามคำสั่งเท่านั้น แม่บ้านจางไม่ยอมอ่อนข้อเธอมองเจียนเย่ดวงตาสีเข้มกลายเป็นสีแดงก่ำเล็กน้อยเสียงก็แหลมขึ้นชั้นใต้ดินชั้นสองเปิดไม่ได้นี่เป็นกฎที่บรรพบุรุษทิ้งไว้แม้แต่คำสั่งของท่านประธานก็ไม่สามารถทำได้ เจียนเย่ขมวดคิ้วผู้ชมในห้องไลฟ์สดก็รู้สึกกังวล แม่บ้านจางคนนี้ทั้งจู้จี้และหัวแข็งใช่ตอนนั้นพวกเราถึงกับมีคนตายเพื่อขโมยกุญแจเลยนะ เงื่อนไขการฆ่าของแม่บ้านจางคือขโมยของของเธอ สตรีมเมอร์ห้ามคิดจะทำแบบนั้นเด็ดขาดนะเขาไม่มีทักษะป้องกันตัวเลย ฉันว่าไม่น่ารอดนอกจากขโมยแล้วก็ไม่มีวิธีอื่นอีกแล้วคราวนี้ลำบากแล้ว ผู้ชมรู้สึกกังวลอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนด่านเกมยิ่งเล่นไปเรื่อยๆก็ยิ่งยากลำบากเงื่อนไขการฆ่าของผีปีศาจก็ยิ่งง่ายขึ้นการทำผิดพลาดเพียงก้าวเดียวก็อาจนำไปสู่ความหายนะได้ เจียนเย่ยังคงพยายามพูดคุยอย่างมีเหตุผลแม่บ้านจางพวกเราไม่ได้จะขโมยของในโกดังแต่โกดังเก่ามากแล้วอาจจะทรุดโทรมได้ง่ายพวกเราแค่จะซ่อมแซมใหม่จะไม่ย้ายของออกไปไหน แม่บ้านจางทำหน้าบึ้งบอกว่าไม่ได้ก็คือไม่ได้นี่เป็นกฎที่บรรพบุรุษทิ้งไว้ เมื่อเห็นว่าเธอกำลังจะลุกขึ้นไล่เขาไปการ์ดทองคำใบหนึ่งถูกเปิดใช้งานเข็มทิศสีทองหมุนวนในอากาศแล้วปรากฏข้อความขึ้นมา ทักษะซุบซิบถูกเปิดใช้งาน ข่าวลือเล็กน้อยแม่บ้านจางแอบชอบลุงหลิวที่อยู่ทางตะวันตกของหมู่บ้านเธอชอบนำของในบ้านไปจำนำเพื่อช่วยเหลือลุงหลิว ทักษะกำลังอยู่ในช่วงคูลดาวน์สิบสองชั่วโมงอัญประกาศคู่จุดอัญประกาศคู่บรรยากาศเงียบลงทันที เจียนเย่สบตากับแม่บ้านจางสีหน้าของแม่บ้านจางเปลี่ยนไปเธอกล่าวอย่างเย็นชาว่าคุณมีหลักฐานอะไรมากล่าวหาฉันแม้บอกคุณนายผู้เฒ่าเธอก็ไม่เชื่อคุณ ผู้ชมในห้องไลฟ์สดก็เห็นการทักษะให้ตายสิเธอได้ยินด้วยเหรอเดี๋ยวก่อนเธอไม่กลัวข่าวลือนี้เหรอจบแล้วจบแล้วสตรีมเมอร์คราวนี้คุณขู่ เอ็น พี ซี ไม่ได้แล้วภารกิจต้องล้มเหลวแน่ ในขณะที่ทุกคนกำลังพูดคุยกันและคิดว่าเจียนเย่คงจะจบสิ้นแล้วเจียนเย่กลับไม่ตื่นตระหนกเมื่อได้ยินคำพูดของแม่บ้านจางทั้งสองสบตากันครู่หนึ่ง ในขณะที่แม่บ้านจางกำลังจะไล่เขาไป เจียนเย่ก้าวไปข้างหน้าแล้วกล่าวว่าคุณพูดอะไรอย่างนั้นครับพูดตามตรงผมเห็นคุณครั้งแรกก็รู้สึกคุ้นเคยเหมือนคุณย่าของผมเลยน่าเสียดายที่ย่าของผมไม่ได้อยู่ข้างๆนับจากนี้ไปคุณคือคุณย่าคนเดียวของผมผมเห็นคุณทำงานหนักในบ้านหลังนี้มานานการนำของไปจำนำเพื่อช่วยเหลือคนอื่นก็เป็นเรื่องที่ควรทำผมให้ความเคารพคุณอย่างสุดซึ้งจะไปฟ้องได้อย่างไรคุณว่าไหม ในขณะที่แม่บ้านจางกำลังตกใจเงินจำนวนหนึ่งก็ถูกยื่นใส่มือของเธอเธอเหลือบมองดูก็เห็นว่าเป็นเงินจริงๆ ทั้งสองสบตากันบรรยากาศเงียบไปชั่วขณะ ภายใต้สายตาจับจ้องของเจียนเย่ในที่สุดใบหน้าที่มีอายุของแม่บ้านจางก็แสดงความพอใจออกมาเป็นครั้งแรกเธอยอมรับเงินไปอย่างช้าๆแล้วหยิบกุญแจดอกหนึ่งออกจากเอวส่งให้เจียนเย่เฮ้อเธอคนนี้ก็จริงเชียวมาแล้วทำไมต้องเอาของมาให้ด้วยนะเอาเถอะเอาเถอะพวกคนหนุ่มสาวก็ต้องรีบไปทำงานสำคัญนี่นาฉันเป็นคนแก่ก็ไม่เข้าใจอะไรพวกนี้ต้องไปต้มยาให้คุณนายผู้เฒ่าอีกเธอรีบไปทำงานของเธอเถอะ กุญแจสีเงินตกลงในมือของเจียนเย่พร้อมกับการแจ้งเตือนของระบบ ภารกิจย่อยความลับของแม่บ้านจางรางวัลภารกิจกุญแจโกดังสำเร็จแล้วหลังจากการแจ้งเตือนของระบบปรากฏขึ้นห้องไลฟ์สดก็เงียบสงัดราวกับป่าช้า ให้ตายสิไม่จริงหน้าที่แท้เธอก็สามารถซื้อได้เหรอแล้วที่พวกเราพยายามขโมยกุญแจจนแทบตายเมื่อก่อนคืออะไรกัน ผู้ชมอีกกลุ่มก็หัวเราะออกมาถือซะว่าพวกคุณมีกำลังกายดี สตรีมเมอร์ยังรับคุณย่าเพิ่มมาอีกคนฉันหัวเราะจนหยุดไม่ได้ผู้เล่นข้างๆคิดว่าฉันบ้าไปแล้ว ให้ตายสิหลังจากนี้ถ้าไม่ใช่เขาปล่อยคู่มือวิธีเล่นด่านเกมว่านฝูฉันจะไม่ดูแล้ว